สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากรับมอบสิ่งของเพื่อตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ
ที่ลานอเนกประสงค์สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากอำเภอแม่สอด พันตำรวจเอกสังคมตัดโสผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากและนายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากร่วมรับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อตำรวจตระเวนชายแดนสืบเนื่องจากในปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนรวมถึงภาคเศรษฐกิจในทั่วโลกซึ่งถือเป็นภัยคุกคามสำคัญที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะจะต้องผนึกกำลังกันบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวจึงได้ดำเนินโครงการปันน้ำใจสู้ภัยโควิดแสวงหาความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายสนับสนุนสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้แก่ประชาชนนักเรียนนักศึกษาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในการนี้ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีจากสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากซึ่งได้สนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคและของใช้จำเป็นเพื่อนำไปมอบแก่ครูและนักเรียนที่ศึกษาในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในการกำกับของตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 จึงได้มีการรับมอบสิ่งของช่วยเหลือดังกล่าว